เดี๋ยวดูร้อนจำบะมาบรังซ้ำโรงซี่โรงเก้งอ๋อเต้นจำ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 เป็นระบาดไประบาดไประบาดเอ้ยไประบาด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 7 แผ่นต่อบาท ไอ้เรื่อย7 แผ่นต่อบาทจำบะ จังเสียงานแต่เรียกการได้ดูร้อนรุ่งร่าไม่นะงานได้ดูร้อนรุ่งร่านี่งานลักเมืองยาลานี่งานรัฐเมืองตรังงานเดือนทิพย์เมืองกอนจำบะเป็นแต้ว เอามาเล่งเป็นสิริมงคลบางที กว่าใจแต่งงานมึงอย่ารับจำบะแล้วใช่ มึงไม่ยอมอ่ะกูไม่ยอมของมันนั้นเป็นเสนียดจังเลย เอ๊ะ จำบะเป็นเสนียดจังเลยเออ มึงไม่เล่นะกูไม่เล่ ถ้ากูรับมามึงอย่าเล่นะเออกูไม่เล่ แน่นะแน่ ว่าป้าไอ้ตอง มึงจำปากูจากกูต้องให้มึงกูต้องให้มึงอยากเล่จำปากูเพราะกูไม่รับจำปาในเมืองไทย มึงรับจำปาจากเลยกูไม่รับจากรัฐกาลันตันดูกูตาบารูดู เออกูแปลว่าไอ้ผู้หญิงที่ครึ่งไทยครึ่งฝรั่งครึ่งจีน ตัวข้าวลีดเลยแล้วที่สมบัติพิเศษที่กูจะรับมาจำปานี่คือว่าถูกได้ลูบได้ตองได้ย่ำได้ อันมึงเล่นจริงเหรอ <laughs> จำตายจนแล้วไอ้เกลือ มันคือจำบามึงตุกได้จำได้อ๋อแม่นมันไม่เรียกเงินเลย อ๋อเจ้ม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 เก็บกดบาทเก็บกดบาทเดี๋ยวดับไฟดับไฟยิกออกเจ้ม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 เก็บกดบาทก็กูไม่กูไอ้ที่พิเศษ ลูบได้ ถูกได้ย่ำได้ กูอยากรู้ว่ามึงเก็บค่าประตูเท่าไหร่ <laughs> ตอกยับรุ่นแล้ว คือปากตูกูเก็บปนนี้ต้องได้จำบากูนะ แต่เล่ พิ้วพิ้วปืนปืนขึ้นนึงไปปืนมึงผ่อนไปต้องขึ้นผ่อนไปกูเก็บ คนรอย แต่ถ้าเก็บรอดด้านได้เลยรอดด้านกูเก็บ50 บาทนี่ โอ้ เก็บโจ๊กเออเก็บโจ๊ก ต้นใหญ่มาต้นใหญ่ แต่มามึงเก็บก่อนเบื่อนเก็บก่อนเก็บตัวเดียวนี่เลยเพราะมึงดูโจ๊กจำบากู แต่ไม่ให้ก่อนตัวเดียวกูไม่ให้เลยจำบากู เอองานกว่าใจใจงานจำบะรวมเมืองมึงก็ได้นะกูเอาไม้ได้อันมึงเก็บตัวเดียวเก็บตัวเดียวมันต้องมาเก็บ500พอ ไว้เลยรอดท่าน แน่นะแน่ เอาไปเลย <laughs> เหยียดแมมใจก่อนเบื่อนตกลง แต่ไม่ลอกเล็กนะเออ ไม่ลอกเล็ก เมื่อที่มึงว่านะที่กูจะหน้าไว้เออลูบได้ ต้องได้คลำได้เขวกไม่ได้ รอยก็มันแยกละเอียดแมม อุบาทตังปี
อย่าให้เสียเวลานะลูกนะ เดินทางได้แล้วล่ะครับเด่นแม่ ถ้างั้นลูกจะเดินทางเดี๋ยวนี้เลยไปนะลูกนะให้ปลอดภัยตลอดเส้นทางที่ลูกไปอ่ะ รับสั่งเสร็จแล้วเสด็จกับปราสาท ส่วนนอนอาจวันอะไร เธอก็รีบไปปัน นำต้นทองทั้งสองรา เอ้ยมาด้วยพลันนะก็ตั้งวันอะไรนะน้อง ว่าใจงาม เอ้ยว่าใจงามนะก็ตั้งวันอะไร ว่าใจงาม
ความคิดขัดแย้งพื้นที่สีแดงชายแดนดำควานพี่น้องเราเดือดร้อนมานานด้วยอุดมการณ์แยกดินแบ่งฟ้า ปากใต้บ้านเราบัดนี้เงียบเหงา ไรเสียงบินลา ใครใครเขาไม่อยากมา ลูกหลานถามว่าฆ่ากันทำไม ตำรวจทหารผู้มาอาจารย์
ท่านผู้ชมครับ นครใหม่ชื่อว่าสายสินนครหรือนครสายสิน กษัตริย์ที่ปรากฏกษัตริย์สินชัยพ่อไม้เมียตายลูกติด มีลูกสาวหนึ่งชีวิตคือฟ้าหญิงกีตาร์
ต้องปิดสังเวย
ผู้มีโฉมหน้าแสนสวยอันเลอเลิศ
สดใส
แต่ตอนนี้ปรากฏว่าฟ้าหญิงไม่ได้อยู่ในราชวัง ทำไมฟ้าหญิงถึงไม่ได้อยู่ในราชวังเขาหายไปไหน
ในหัวใจสย
ทำความเข้าใจกับเจ็ดมหัศจรรย์ในฉากนี้ต่อไปครับผม
ถ้าไม่มีดาว คงหมดความงามไม่มีพลัง แล้วจะร้องเพลงปักใต้บ้านเรา ให้ใครเขาฟัง บินลาก็คงสิ้นหวัง เกาะต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล พื้นที่สีแดงภาพความขัดแย้งระแวงสายตา แล้วทำไมไม่หันหน้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข ใต้ร่มชัดงามลูกพ่อสยามเราสายเลือดไทยอยากถามว่านานแค่ไหนคืนลมหายใจให้ปลายน้ำควาน สายเลือดไทยหัวใจสยามความไทยถ้าไม่มีดามคงหมดความงามไม่มีพลัง แล้วจะร้องเพลงปักใต้บ้านเรา ให้ใครเขาฟัง บินลาก็คงสิ้นหวัง เกาะต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล พื้นที่สีแดงภาพความขัดแย้งระแวงสายตา แล้วทำไมไม่หันหน้ามา พูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข ใต้ร่มชัดงามลูกพ่อสยามเราสายเลือดไทยอยากถามว่านานแค่ไหนคืนลมหายใจให้ปลายน้ำควาน
ความสอบศักดิ์เสนาเรื่องที่น่ารัก ไม่ประจักษ์วราธิดา มาง่ายหน้าไปไหนนะลูกนะ หรือมีผู้มาปูปาปฏิดาเราไปเพื่อผลประโยชน์อะไร คิดยังไงกังวล สั่งไส้หลับกำจะไปซื้อแม่เรื่องลูกยาที่สู้ใน แต่ก็ยังไรผล หรือลักเมืองทรงเมืองเครื่องแค้นคนจึงมาดลบันดาล ให้ซากระนายไปจะเป็นตายรายดี พอนี้ไม่รู้ นางพอไม่รู้ ว่าไงอำมาตย์ เรื่องราชธิดาของเราที่หายสาบสูญไปจากรั้วราชวังอะ ไม่ได้ข่าวคราวอะไรบ้างเลยเหรอฮะ สิ้นแล้วหมดแล้วเหลือนครนี้ผู้ที่มีขีดความสามารถ หามีได้บรรยากาศถวายบังคมบรรยากาศความบาท ไม่ได้เป็นตามที่มหาราชกล่าวเลย หมายความว่าไง ราชธิดาของฝ่าบาทคือฟ้าหญิงกีตาที่หายสาบสูญไปจากรั้วราชวังนั้น ตอนนี้พบแล้วเจอแล้วฮะเจอลูกเราพยากาเจอทำไมไม่นำกลับนำกลับไม่ได้ทำไมอ่ะ ไปอยู่ที่ไหนอ่ะ ฟังก่อนพยากาเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เรื่องมันสำคัญมากๆเรื่องมันไม่เคยมีมาก่อนในโลกก็ว่าได้ ตอนนี้ฟ้าหญิงกีตาไปนอนเป็นธาตุหินอยู่ในวงวัดวัดธรรมารามที่ชานเมือง ฮะ อะไรนะอะไรหิน ฟ้าหญิงกีตาไปนอนเป็นท่อนหินแข็งทื่อทั้งตัว เหมือนท่อนเหล็ก เป็นไปได้เหรอเป็นไปแล้วและกำลังเป็นอยู่พะยะค่ะ เรื่องนี้พระคุณเจ้าสมภารท่านพ่อเพียงผู้เดียวเท่านั้น ที่จะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนอวสาน ให้รับทราบโดยละเอียดได้ หลังจากฟ้าหญิงเป็นท่อนหินแล้วมีปัญหาขึ้นมา7ข้อตามเนื้อตัวอ่านได้ความชัดเจนเป็นพยัญชนะที่ชัด อ่านได้ความชัดเจนพะยะค่ะ ปัญหาอะไรอ่ะปัญหามันเกิดขึ้น ที่ตัวของนางหิน มี7ข้อด้วยกัน ข้อแรกว่าในเขี้ยวคชาจินดากษัตริย์ ให้ตัดข้างขวา แล้วจะได้ผล ข้อที่สองว่า จงรักจากรอด น้ำลอดใต้ทราย ให้นางยายตัก ข้อที่สามว่านารีสี่เท้าไอ้เท่าลามกแก้ตกไอ้บอคัน อีกข้อว่าดอกพุทธรักษาคนบ้าจะหาย อีกข้อมีว่าลงได้หนึ่งครั้งระวังหนสองมีของอาถรรพ์ อีกข้อว่าน้ำไหลใจขาดพรหมชาติสร้างสรรค์ ปัญหาทั้ง7ข้อนั้นเกิดขึ้นที่เนื้อตัวของฟ้าหญิงหลังจากนอนเป็นท่อนหินไปจ้ะค่ะ โอ้โห มันพิลึกอย่างนี้แต่ละพะยะค่ะ พระคุณเจ้าสมภารท่านพ่อ สั่งด่วนให้มาทูลฝ่าบาทให้ไปทอดพระเนตรโดยพระองค์เอง พระคุณเจ้าท่านผู้เดียวเท่านั้นที่จะ กราบทูลเรื่องนี้ให้รับทราบโดยละเอียด ยังไงยังไงก็เชิญเสด็จ ไปทอดพระเนตรโดยพระองค์เองนะพะยะค่ะตอนนี้กองเกียรติยศทั้งสามเหล่าทัพรอรับอยู่แล้ว ที่จะนำเสด็จโอ้โห ลูกหญิงเราเป็นหินอะไรวะ เหมือนความฝันไม่ได้ฝันเป็นความจริงพะยะค่ะตกลงเดินทางก็เดินทางพะยะค่ะ โออานิจจานาตานี โออนิจจาธานีเมื่อคาสีสวัสดิ์มันเนียบสังัดไปตัววัง นี่แหละดังไพรสน ขณะนั้นวันอะไรได้พาตนข้ามนตนมาบังคม องค์บรมราชาบ้าวบ้าวมาหนอมแกล้ว อยู่ไกลอาจ ถวายบังคมพะยะค่ะฮะ พ่อหนุ่ม ตามสบายพะยะค่ะ พ่อหนุ่มคนนี้คลับคล้ายคลับคลาดูมันจำหน้าได้แต่ทายไม่ถูก เจ้าเป็นใครมาจากไหนเหรอ หม่อมฉันมาจากนครศรีควา นครศรีควาใช่ใช่ใช่ลูกของพระสหายเรานี่ใช่ไหม ฮะพระสหายทศธรรมอ่ะ เด็ดพ่อของเจ้าใช่ไหมใช่แล้วพระเจ้าค่ะตั้งแต่ทศธรรมก็จบชีวิตไปนี่ไม่ค่อยไปมาหาสู่กันนักเลยแล้วก็มีลูกอยู่สองอ่ะ ชื่อว่าวันนารายณ์กับวันอิศวรน่ะ เจ้านี่เป็นวันอะไรวันอีสวนนะ หม่อมฉันคือวันอะไรพะยะค่ะ และวันอีสวน เป็นน้องหรือเป็นพี่ เป็นพี่พะยะค่ะ คิดถึงพระสหายขึ้นมาทันทีเลยเราก็ยุ่ง ตั้งแต่พระสหายจบชีวิตไปเนี่ยไม่ได้ไปมาหาสู่กันเลยแล้วเจ้ามาวันนี้มาเยี่ยมมาเยือนเราหรือมีอะไรอ่ะ พ่อชายวันอะไรมีอะไรบ้าง คือว่าอย่างนี้พะยะค่ะการมาวันนี้ จะมา ตาทองเข้าไป ในฐานะเป็นผู้ใหญ่และคนแก่ เข้าไปทูลเรียนดิ ครับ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  แต่ว่าบางคนมาอย่างไง ข้าพเจ้านายโยทงจะมาทูลเรียนทรงทราบเป็นฐานะเป็นคนแก่นำทีม นายโยทงนายโยทงมาอย่างไง ตอนนี้คือว่าควาชายวันอะไรนี้ก็ต้องการจะหาราชินีให้กับประเทศก็ คือควาชายวันนี้ล้วนนั่นแหละ ถ้าว่าไม่ได้แต่งงานเสียก่อนหรือไม่มีราชินีเสียก่อนก็ ดูเหมือนว่าหมดสิทธิ์ที่จะขึ้นครองราชย์เพราะประชาชนไม่ยอมรับพูดสั้นๆ ทีนี้ถ้าว่า ม่อมพอไม่รังเกียจ จะหมอไม้กว่ายิ่งไปเป็นจอมราณีในเมืองซี่กว่าได้ก็เป็นพระคุณพยากะ
ไอ้ต้องเล่นพยากาเป็นโอ้ พยากา พยากาอันเชื่อไอ้ปรีหรือ
โอ้ เข้าใจตลอด แต่เราไม่สามารถจะปฏิบัติการได้นะวันอะไร เราทำตามความต้องการของเจ้าไม่ได้ ทำไมพะยะค่ะ ด้วยเหตุผลอันใดอ่ะ
แกรังเกียจไม่มีใครนี่ชอบลูกเคยหมู ใครก็อยากได้ลูกเคยลูกไปที่จะลาดตั้งปี ว่าใจวันนี้ชวนมันก็เลื่อนตัวโลกนักเรื่องพิมพ์ลงถูกเจ้าบ้า ว่ากว่าใจหมู แต่นี่แกเป็นเจ้าเมืองแกเป็นเจ้าแผ่นดินมันจะแกโมตี เรื่องไรอะคนโมโมมาเป็นลูกเคย อนาคตลมเร็ว
อย่าเข้าใจเราผิดนะนายคนข้างหลังอ่ะ ตอนนี้ลูกของเราได้หายหน้าไปเป็นเวลาครึ่งเดือน หายสาบสูญโดยที่เราไม่รู้ ว่าลูกของเราอ่ะ หายหน้าไปไหน ใครเป็นคนลักพา ในที่สุดนี่เขามารายงานเมื่อกี้นี้เองว่าไปเจอลูกเราแล้ว แต่ลูกเราขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ไม่ได้ไปนอนเป็นท่อนหิน อยู่ในวงวัดธรรมารามที่ชานเมือง อะไรนะพะยะค่ะ อะไรเป็นหิน ลูกสาวของเราไปนอนเป็นท่อนหินเป็นนางหินอยู่ในวัดธรรมาราม ทางทิศตะวันตกแถบแถวชานเมือง เป็นหินใช่ นี่คนมารายงานอยู่ข้างหลังเรานี่ยังไม่จากเราไปเลย เป็นไงอะทอง รับได้ไหม มารู้ไหมครับ มรวดโดยเหตุผลไรที่แกเล็กแบบนี้ คือว่าแกไม่อยากเงี้ย ตายว่าเชื่อกูจ้ะ แม่ก็อยากได้ลูกเคยโมลูกไผ่โม ก็แค่ก็อยากได้ลูกเคยจะลาดลูกไผ่จะลาดตั้งปี แล้วจะคิดยังไงดีอะตน เพราะว่าตั้งที่ดีน่าจะพิสูจน์ อะไรอะ ไปดูเราร่วมไปแล่นี่แกว่าแกไปต่อเดียววะไปแล่ลูกสาวแกติดตามไปแล่ที่ตามเสด็จไปกันดีไปแล่ดีว่านี้จริงมาจริง นี่แสดงว่าไปดินปนีแสดงว่าลูกแกถ้านอนตัวแข็งอยู่มันก็แสดงว่าบางทีอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต หมายความไงตรงอัมพฤกษ์อัมพาตนอนเรือนที่ไม่ได้นะครับ แล้วจะทำไงรักษาต้มยา วะ ต้มยารักษา กูต้มยาได้กว่าป้ายารักษาอัมพฤกษ์อัมพาตกูเรียนศึกษากูศึกษามาแล้วสมุนไพร ว่าป้า เอามึงต้มยาเอามึงไม่รู้จักหม้อเจ้าทองนี่หม้อทองนวดยาว ที่ข้ายาดัดดวงอยู่ล่างทางที่รถไฟตรงกลาง
อะไรที่ อะไร